สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง นางมัทนา ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายชนิด รวมถึงแม่นกและลูกนกที่อยู่ด้วยกันบนต้นไม้สูง ในทุกๆเช้าแม่นกจะออกไปหาอาหารและกลับเข้ามาป้อนลูกในตอนเย็น วันหนึ่ง ลูกนกรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติไป นี่ก็เย็นมากแล้วหากแต่ยังไม่เห็นวี่แววของผู้เป็นแม่เลย ในใจแทบอยากจะบินออกไปหาเดี๋ยวนี้ หากแต่ตัวเองยังไม่แข็งแรงพอ
ลูก ลูกแม่
เสียงคุ้นหูดังมาแต่ไกลจากข้างล่าง ลูกนกคิดว่านั่นต้องใช่เสียงของแม่แน่ๆ หากแต่จะทำอย่างไรถึงจะสามารถมองเห็นข้างล่างได้เนื่องจากรังของตัวเองอยู่บนต้นไม้สูง ลูกนกจึงใช้ความพยายามในการที่จะใช้ขาเล็กๆทั้งสองข้างพยายามไต่ขึ้นมายืนบนขอบของรังเพื่อสอดสายสายตามองลงไปข้างล่าง เมื่อคิดว่าหาที่ยืนได้แล้วสายตาก็เหลือบมองไปเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งลักษณะท่าทางคล้ายกับพรานป่า มือข้างขวาของชายคนนั้นถือมีดเล่มหนึ่ง ข้างซ้ายจับแม่นกเอาไว้ในกำมือ แต่สิ่งที่ทำให้ลูกนกตกใจคือเลือดที่กำลังไหลอาบคอของแม่นก ลูกนกจึงเข้าใจในทันที ว่าพรานคนนี้เป็นคนฆ่าแม่ของเขา ด้วยความเป็นห่วงมารดาลูกนกตัดสินใจกระโดดออกจากรัง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ลูกนกยังไม่แข็งแรงพอที่จะสามารถบินได้จึงทำให้ร่างของมันร่วงลงมาจากต้นไม้ พระหนุ่มเห็นดังนั้นก็รีบปล่อยแม่นกลงแล้วรีบวิ่งเข้าไปรับแต่ด้วยความเร่งรีบเขาดันสะดุดขาตัวเองล้มทำให้แขนไปเกี่ยวกับเครือหนามเกิดแผลทางยาว แต่เขาก็สามารถรับลูกนกเอาไว้ได้ หากแต่ลูกนกก็ต้องสูญเสียแม่ไป เพราะแม่นกไม่สามารถทนพิษบาดแผลไหว พระหนุ่มนึกสงสารจึงนำลูกนกกลับมาที่บ้านเลี้ยงดูมันเป็นอย่างดีเอาใจใส่คอยมานั่งเล่นด้วยคุยด้วย แต่เพราะลูกนกยังคงเสียใจและเกลียดพรานคนนี้มากที่พรากชีวิตของแม่เขาไปเขาจึงไม่ยอมกินข้าวกินน้ำหรืออาหารใดๆทั้งนั้น กระทั่งลูกนกเริ่มป่วยและตรอมใจตายตามแม่ไปในที่สุด เวลาผ่านไปนับหลายร้อยปี ลูกนกตัวนั้นยังคงมีบุญมากพอจึงกลับชาติมาเกิดใหม่เป็นมนุษย์ในร่างของหญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าตาสะสวยเธอมีนามว่ามัทนา มัทนามักจะมีหนุ่มๆเข้าหาอยู่บ่อยครั้ง แต่มีเพียงนบหรือมานพชายหนุ่มที่ใช้ความจริงใจคอยให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาที่ดีกับเธอ มัทนามักจะเล่าเรื่องที่ตัวเองจำอดีตชาติได้ให้นบฟังบ่อยๆนบไม่เคยคิดว่าเธอบ้าหรืออะไรทั้งนั้นซ้ำยังคอยปลอบใจว่ามันคือเรื่องที่ผ่านมาแล้วเขาไม่เคยเรียกร้องหรือขอสิ่งตอบแทนใดๆจากเธอเลย จึงทำให้เธอตกหลุมรักเขาได้อย่างง่ายดาย แต่หลายครั้งที่เธอมักจะคิดว่านบคือพรานคนนั้นเพราะรูปร่างหน้าตาละไม้คล้ายกัน หากแต่โดยอุปนิสัยการกระทำหรือสิ่งที่นบเป็นอยู่มันขัดแย้งกับนิสัยของพรานคนนั้นเป็นอย่างมาก นบเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนอบอุ่นใจดี แต่นายพรานคนนั้นจิตใจโหดเหี้ยมดูน่ากลัว มัทนา เราก็รู้จักกันมานานแล้วนะ เจ้าก็รู้ดี ว่าข้าคิดยังไงกับเจ้า แล้วเจ้าล่ะ คิดอะไรกับข้าบ้างไหม
ทำไมอยู่ๆ เจ้าถึงถามข้าแบบนี้ล่ะ
ข้าไม่อยากคิดไปเองคนเดียว ข้าอยากได้ยินจากปากเจ้า ชายหนุ่มเบือนหน้าหลบสายตาของหญิงสาว นานมากแล้วที่เขาพยายามเอาชนะใจเธอ มัทนาไม่เคยมีท่าทีรังเกียจหรือผลักไสเขา หากแต่เพราะไม่อยากคิดเองเออเองนบจึงตัดสินใจถามออกไป
ถ้าข้าไม่คิดอะไร ข้าจะมานั่งอยู่ตรงนี้กับเจ้าทำไม นี่เจ้ายังไม่รู้หรอ
มานพยิ้มออกมาด้วยความดีใจเขาจึงเลือกคนไม่ผิดจริงๆแต่งงานกับข้านะ ข้าสัญญาว่า ข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี ข้ารักเจ้า หญิงสาวตอบคำถามโดยการยิ้มให้เขาและพยักหน้าให้ บางทีมัทนาอาจจะตกหลุมรักนบตั้งแต่วันที่มานพเสียสละเสื้อของตัวเองให้เธอคลุมหัว วันนั้นเธอกับเขาออกไปหาของป่าด้วยกัน ขากลับฝนตกหนักนบจึงถอดเสื้อของตัวเองคลุมหัวให้เธอ เพราะกลัวเธอจะไม่สบาย จนตัวเองต้องป่วยแทน
ขอบคุณนะ ที่ดูแลข้าดีมาโดยตลอด
มัทนายังคงยิ้มให้มานพเช่นเดิม ทั้งสองตกลงปลงใจที่จะใช้ชีวิตที่เหลือต่อจากนี้ อยู่ดูแลกันและกันและสร้างครอบครัวที่อบอุ่นให้แก่กัน เหลือเวลาอีกแค่วันเดียวก็จะถึงวันแต่งงานของพวกเขาแล้ว แต่เช้านี้มานพยังไม่เห็นหน้าของมัทนาเลยไม่รู้ว่าเธอหายไปไหน เขารอจนแล้วจนเล่ากระทั่งมืดค่ำ ก็ยังคงไร้วี่แววของเธอ นบจึงตัดสินใจออกตามหาเธอ กระทั่งรุ่งเช้าก็ยังไม่พบ นบเริ่มกลัวว่ามัทนาจะเป็นอันตรายอะไร จากหนึ่งวันเป็นสองวัน จากสองวันเป็นอาทิตย์ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานบแทบจะไม่ได้นอนหรือกินอะไรเลยด้วยซ้ำเพราะมัวแต่ตามหาคนรักแต่ร่างกายของเขาไม่สามารถทนไหวอีกต่อไป เขาไม่ได้พักผ่อนไม่ได้กินอะไรเลย เขาเอาแต่ตามหามัทนาจนร่างกายฝืนต่อไม่ไหว นบจึงล้มป่วย แขนขาไร้เรี่ยวแรงสภาพจิตใจย่ำแย่ ไม่รู้ว่าตอนนี้มัทนาจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร แต่เขาในตอนนี้เขาไม่ได้อยู่รอเจอคนรักอีกแล้ว
ไม่เจอกันเป็นอาทิตย์ เจ้าเป็นเอามากขนาดนี้เลยหรือนบ
เสียงของหญิงสาวที่คุ้นเคยดังขึ้น ก่อนที่จะตามมาโดยใบหน้าของมัทนาที่กำลังยิ้มเยาะเย้ยอยู่ มัทนาเจ้าเจ้าจริงๆด้วย เจ้าหายไปไหนมา นบเปล่งเสียงแหบๆของตนออกไปเขาดีใจจนแทบอยากวิ่งเข้าไปกอดเธอเสียเดี๋ยวนี้แต่ร่างกายมันไม่สามารถไปไหนได้ เขาคงใกล้จะหมดลมแล้วจริงๆ
ข้าก็ไม่เคยหายไปไหนนะ เพราะข้าไม่เคยอยู่ข้างเจ้าตั้งแต่แรก
หมายความว่าไง เจ้าพูดอะไร
เจ้าคิดว่าข้าจะรักคนที่พรากแม่ไปจากข้าได้จริงๆหรือ พรานป่าผู้โหดเหี้ยม
หญิงสาวมองหน้านบโดยใบหน้าโกรธจัด เธอได้รู้ความจริงในวันที่ฝนตกวันนั้น แท้จริงแล้วมันไม่ใช่วันตกหลุมรัก แต่มันคือวันที่เธอได้รู้ความจริง ในตอนที่นบถอดเสื้อคลุมหัวให้เธอเธอเห็นรอยแผลเป็นทางยาวเป็นรอยแผลเป็นเดียวกับที่พรานป่าคนนั้นได้แผลมาจากตอนที่รับเธอตอนเธอตกลงมาจากรัง ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าเธอจำเขาได้จริงๆเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขา มันคือเรื่องหลอกลวงที่เธออยากจะเอาคืนให้กับแม่ก็เท่านั้น แล้ววันนี้เธอก็ทำสำเร็จ
ขอบคุณนะ ที่เจ้าจำข้าไม่ได้ แผนการของข้ามันถึงสำเร็จ ต่อจากนี้เจ้ากับข้าเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก ถือว่าหายกันก็แล้วกันนะ
หญิงสาวเตรียมตัวหันหลังเดินออกไปแต่ต้องหยุดชะงักตรงหน้าเธอมีงูเห่าตัวหนึ่งกำลังชูคออยู่ มันเตรียมตัวพุ่งเข้าฉกเธอเต็มแรงหากแต่ร่างของเธอกลับถูกผลักออกจนล้มลงกับพื้น เมื่อหันไปมองเธอก็ต้องตกใจคนที่ช่วยเธอไว้คือมานพ ทำให้คนที่ถูกงูฉกไม่ใช่เธอแต่เป็นเขา มานพมองหน้าเธอด้วยความโศกเศร้าแต่มัทนาไม่รอให้เขาได้พูดอะไร เธอก็รีบวิ่งออกมาจากบ้านของเขา ในใจพลางพูดกับตัวเองว่านั่นไม่ใช่ความผิดของเธอเธอกับเขาแยกจากกันแล้วเราต่างคนต่างถือว่าหายกัน แต่วิ่งมาได้ไม่เท่าไรเธอก็ทรุดตัวลงนั่งร้องไห้ ความย้อนแย้งในใจของเธอกำลังทำเธอสับสนเธอกำลังคิดว่าดีแล้วหรือที่ปล่อยให้นกนอนอยู่แบบนั้น ปล่อยวางความโกรธแค้นลง แล้วใช้ใจในการมองปัญหาได้ไหมโยม เสียงพระสงฆ์รูปหนึ่งเอ่ยขึ้นท่ามกลางเสียงร้องไห้ของมัทนา เธอเงยหน้าขึ้นพบว่าพระสงฆ์รูปนี้กำลังมองมาที่เธออยู่เช่นกัน
ท่านพูดอะไร
โยมจำอาตมาได้ไหม มัทนามองเข้าไปในดวงตาของพระรูปนี้มันคือดวงตาดวงเดียวกับที่แม่ใช้มองเธอในชาติก่อน พระสงฆ์รูปนี้คือแม่นกของเธอในชาติที่แล้ว
แม่
วันนั้นโยมมานพ ไม่ได้เป็นคนฆ่าอาตมาหรอกนะ โยมมานพคือคนที่ช่วยอาตมาจากงูที่เข้ามาฉกอาตมา ในตอนที่กำลังคุ้ยเขี่ยหาอาหารอยู่ แต่โยมมานพไม่สามารถช่วยได้ทัน อาตมาจึงบอกกับเขาว่า ขอให้เขาเลี้ยงดูเจ้าแทนอาตมาได้ไหม อาตมากลัวว่าเจ้าจะต้องอดตาย อาตมาจึงพาเขากลับมาที่รัง เพื่อมาหาเจ้า ราวกับฟ้าผ่าที่ผ่าลงกลางศีรษะ กับความจริงที่เพิ่งได้รู้จากปากของคนที่เคยเป็นแม่ตนเองในชาติก่อน มัทนาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเรื่องราวทุกอย่างจะตลปัดพลิกผันได้ขนาดนี้ ความรู้สึกผิดกำลังกลับมาเล่นงานเธออย่างจัง เธอจึงรีบวิ่งกลับไปหามานพ คล้อยหลังของมัทนาพระสงฆ์รูปนี้ทำได้เพียงมองตามหลังอย่างนึกห่วง อาตมาขอโทษ ที่มาช้าเกินไป
นบ นบ ไม่ ไม่ ข้าขอโทษ นบ ตื่นขึ้นมา ลุกขึ้นมาคุยกับข้า
เมื่อมัทนามาถึงเธอรีบวิ่งเข้ามากอดร่างของนบเอาไว้ นบพยายามใช้เฮือกสุดท้ายของลมหายใจหรือตามองหน้าของหญิงสาวอันเป็นที่รัก
ข้าขอโทษนบ ข้าขอโทษ ข้าผิดไปแล้ว ข้าเข้าใจเจ้าผิด นบ ข้าขอโทษ เจ้าอย่าทิ้งข้าไปนะ
หญิงสาวสะอึกสะอื้นร่ำไห้ ในวันที่ความจริงปรากฏกลับเป็นวันที่เธอได้ฆ่าคนที่เธอรักและคนที่รักเธอได้อย่างเลือดเย็น มัทนาแทบทนไม่ไหวที่เห็นสภาพของคนรัก เธอเกลียดตัวเองตอนนี้จนแทบอยากจะฆ่าตัวเองให้ตายไปด้วยซ้ำ ไม่ร้องนะ ข้าไม่เคยโกรธเจ้าเลย กลับกัน ข้าเข้าใจเจ้าด้วยซ้ำ ไม่ร้องนะ นบยังคงเป็นคนอบอุ่นเหมือนเดิมให้กับเธอเสมอ ยิ่งได้ยินเช่นนั้นมัทนายิ่งร้องไห้ออกมาจากความรู้สึกผิด หากเธอใจเย็นไม่ถือโทษโกรธเคืองสร้างเวรสร้างกรรมต่อ เขาและเธอคงไม่ต้องมีชะตากรรมแบบนี้ สัญญากับข้านะ ถ้าข้าไม่อยู่เจ้าจะดูแลตัวเองดีๆ อย่ารู้สึกผิดเลยนะ ข้าอโหสิกรรมให้เจ้า พูดจบนบก็หลับตาและสิ้นลมหายใจในทันที มัทนาทำได้เพียงร้องไห้และเอาแต่โทษตัวเองอยู่แบบนั้นนี่คือผลกรรมที่เธอได้รับเธอต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวกับความรู้สึกผิดที่จะติดตัวเธอไปจนวันตาย ผู้ที่เจ้าคิดเจ้าแค้นไม่ยอมปล่อยวางหากแต่ปล่อยให้อารมณ์ความโกรธเข้าครอบงำจะทำให้ตัวเองตกอยู่ในบ่วงกรรมที่ไม่รู้จักจบจากสิ้น สิ่งที่เรามองเห็นมันอาจไม่ใช่ความจริงเสมอไป อย่าด่วนตัดสินอย่าด่วนเชื่ออย่าด่วนสรุปอะไร เพราะมันอาจจะทำให้เราเสียใจ ไปตลอดชีวิต และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง นางมัทนา ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ